สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกุหลาบที่มีกลิ่นหอมแรงมากเลยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสอง สายพันธุ์ จริงๆมันมีเยอะกว่านั้นแหละ แต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเตรียมกระดาษและปากกาพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไอซ์โวเกล เป็นกุหลาบสัญชาติเยอรมัน ลักษณะต้นก็เป็นทรงพุ่มสูงถึงเลื้อย ดอกขนาดใหญ่ กลีบดอกเยอะ ฟอร์มสวยทุกฤดูสีอาจจะอ่อนกว่ากุหลาบที่ปลูกในเมืองหนาว แต่ว่าความหอมการันตีระดับสิบเลยค่ะ สอง ฟรุต เป็นกุหลาบสัญชาติญี่ปุ่น ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มเตี้ย ออกดอกเดี่ยว ดอกกลมแน่น กลีบเยอะ ดอกขนาดเล็ก หอมกลิ่นผลไม้รวม ข้อเสียของต้นนี้ก็คือดอกเขามักจะไม่ค่อยบานค่ะ แต่กิ่งก้านช้า โตช้า สำหรับเราเราคิดว่าพันธุ์นี้ค่อนข้างเลี้ยงยากนะ สาม เซอร์เฮราซัส กุหลาบสัญชาติญี่ปุ่น ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มสูง ดอกสีชมพู กลีบบาง ปลายกลีบดอกหยัก ออกดอกเป็นช่อ ดอกขนาดกลาง ออกดอกดกค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแรงด้วย สี่ ปารีส เป็นกุหลาบสัญชาติญี่ปุ่น ดอกขนาดกลางถึงใหญ่ ออกดอกดก ดอกเป็นช่อค่ะ กลีบดอกเยอะ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มสูง ต้นโตง่าย ทนโรค ทนร้อนดี เลี้ยงง่าย ห้า ทรอยเมไร เป็นภาษาเยอรมัน แปลว่าความฝันหรือว่าฝันหวานนะคะ กุหลาบต้นนี้เป็นกุหลาบสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ กลีบดอกสวย กลีบแน่น ดอกขนาดกลางถึงใหญ่ สีอาจเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศค่ะ หก เทียรี่แม็กซ์ กุหลาบฝรั่งเศส ดอกขนาดกลางถึงใหญ่ ตัวนี้เราไม่ค่อยมีข้อมูลนะคะ แล้วก็เลยไม่รู้ว่าลักษณะต้นเขาจะเป็นทรงพุ่มหรือว่าทรงพุ่มสูง แต่ที่รู้ๆก็คือกุหลาบฝรั่งเศสเนี่ยยังไงก็หอมมากแน่นอนค่ะ เจ็ด โอดิสซี เป็นกุหลาบสัญชาติญี่ปุ่น สีแดงเข้ม บางทีถ้าเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ย เขาจะบานกว้างจนเราเห็นเกสรสีเหลืองตัดกับสีแดงสวยมากเลยค่ะ กลีบดอกไม่เยอะเท่าไหร่ ดอกขนาดกลาง ออกดอกดกค่ะ แปด Life of the Party หอมแรงกลิ่นผลไม้ ดอกขนาดกลาง ดอกเปลี่ยนสีได้ เริ่มบานจะเป็นสีเหลือง สักพักก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไล่จากขอบเข้ามาค่ะ ออกดอกเป็นช่อ ดอกเขาก็ดูไปดูมาจะคล้ายๆพวก Party Time หรือว่า Double Delight เลยนะคะ เก้า กาเบรีย เป็นกุหลาบญี่ปุ่น ดอกขนาดกลาง กลีบดอกเขาจะมีสีขาวอมเทาอมม่วงนิดๆ กลีบดอกก็บางๆหน่อยนะคะ ปลายกลีบจะเป็นระบายหยักๆ สวยมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมแรง สิบ พิงค์และไวท์โอฮาระ เป็นกุหลาบตัดดอกค่ะ กลีบดอกหนา บานทน ดอกขนาดกลาง ส่วนมากมักจะใช้เป็นช่อดอกไม้ในงานแต่งนะคะ ฟอร์มดอกที่ปลูกในเมืองไทยมักจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนตัวเราว่าพันธุ์นี้เลี้ยงค่อนข้างยากค่ะ สิบเอ็ด เอฟไท ลักษณะทรงต้นเขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยค่ะ ออกดอกดก ออกดอกเป็นช่อเลยนะคะ เลี้ยงง่าย ก็จริงๆเขาเป็นกุหลาบที่มีสีม่วงค่ะ แต่ว่าพอมาปลูกในเมืองร้อนอย่างบ้านเราอย่างเงี้ย ดอกเขาจะมีสีแดงหรือว่าสีบานเย็นเท่านั้นค่ะ อย่างมากก็ได้แค่แดงเข้มๆเนาะ สิบสอง นาฮิมา กุหลาบสัญชาติฝรั่งเศส ทรงพุ่มเขาจะเป็นพุ่มสูงถึงกึ่งเลื้อยค่ะ ดอกสีชมพูอ่อนให้ดอกเป็นพวง ดอกขนาดกลาง กลีบดอกน้อย บานไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ ต้นนี้เลี้ยงง่ายค่ะ สิบสาม ฮาโลคา กุหลาบอังกฤษ ดอกขนาดกลาง สีชมพูหอมแรง หนามเยอะมาก พุ่มสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ ออกดอกดกตลอดทั้งปี สิบสี่ เฮอริเทจ กุหลาบอังกฤษ ทรงพุ่มสูงถึงกึ่งเลื้อย ออกดอกดกตลอดทั้งปี ดอกขนาดกลาง ออกดอกเป็นช่อ สีชมพูอ่อน หอมกลิ่นน้ำชาผสมเลมอน เฮอริเทจ เป็นกุหลาบที่โรยเร็วที่สุดเลยค่ะ บานแค่วันเดียวแล้วก็ร่วงเลย สิบห้า เซนต์จีเวล กุหลาบญี่ปุ่น ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มเตี้ย ดอกสีม่วงลายขาว ดอกขนาดเล็ก ออกดอกเป็นช่อกลีบดอกเยอะ มีกลิ่นหอมแรงค่ะ ต้นนี้เขาออกดอกเยอะจนบางทีออกดอกเยอะไป กิ่งก้านก็เลยไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่ค่ะ สิบหก มาโซละ กุหลาบญี่ปุ่น เป็นกุหลาบทรงพุ่มตัดดอกสีแอปริคอต ดอกมีขนาดใหญ่ ออกดอกเป็นพวง กลีบดอกเยอะ กลิ่นหอมผลไม้เลี้ยงง่ายค่ะ ออกดอกดกมาก สิบเจ็ด ออกุสตาหลุย ไม้จากเยอรมัน ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่ม ดอกขนาดกลางถึงใหญ่ ในหนึ่งดอกจะมีหลายสี เหลือง ส้ม ชมพู สีจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ กลีบดอกแข็ง บานทนค่ะ สิบแปด เบเวอรี่ ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มสูง ดอกสีชมพู ดอกใหญ่ มีกลิ่นหอมแรงค่ะ ต้นนี้เลี้ยงง่าย สิบเก้า อีฟลีน เป็นกุหลาบอังกฤษ ทรงพุ่มสูงถึงเลื้อย ออกดอกดีตลอดทั้งปี ดอกขนาดกลางถึงใหญ่ สีครีมอมส้ม ในฤดูหนาว มักจะเป็นสีชมพู พันธุ์นี้ใช้ทำน้ำหอมด้วยค่ะ ยี่สิบ การ์เทนทรูม ลักษณะต้นเป็นทรงพุ่มไม่สูงมากค่ะ ออกดอกเป็นช่อ ดอกมีสีชมพู กลิ่นหอมแรงมากเลย ยี่สิบเอ็ด ดับจูเวล หรืออีกชื่อก็คือเจ้าหญิงแห่งโมนาโคนะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มสูง ออกดอกเป็นช่อค่ะ ดอกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ รอบดอกเขาจะมาช้าหน่อย ดอกขนาดกลาง สีดอกเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศค่ะ ถ้าปลูกเมืองไทยเนี่ย สีเขาจะซีดมากๆ จะออกสีครีมครีมขาวๆไปเลยค่ะ กลิ่นหอมแรงมาก ยี่สิบสอง เบียงเวนู สัญชาติฝรั่งเศส ไม้พุ่มสูงถึงเลื้อย ดอกสีชมพู หน้าร้อนกลีบจะน้อยหน่อยนะคะ ออกดอกดกค่ะ มีกลิ่นหอมแรง ต้นนี้ดอกขนาดกลางๆ เพลี้ยรักเพลี้ยหลงมากเลยค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับกุหลาบที่มีกลิ่นหอมแรงทั้ง ยี่สิบสอง ต้น หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ หมั่นล้างมือกันบ่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ